สภาพที่คิดว่ามันเหมาะสมบางทีมันก็ไม่ได้เหมาะสมอะไรมากมาย สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปได้ มันก็ไม่เป็นไปได้อย่างที่เราคิด ลุงเอาต้นมดยอบ หรือ myrrh ต้น กลุ่มนี้ไปปลูกว่าประมาณ มันมีรุ่นประมาณสิบต้น เทียบใส่กันเลยว่า ปลูกลงดินกับปลูกในกระถางอันไหนเจ๋งกว่าอันไหนโตเร็วกว่าและอันไหนไปได้ดีกว่า ระหว่างสิบต้น ลุงลงดินไปก่อนอันดับแรกแล้วก็ไปถอนมาทีละสามต้นสามต้น แล้วก็เอามาใส่กระถาง นี่คือชุดสุดท้ายที่ลุงต้องเอากลับมาใส่กระถางอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เออมันไม่มันไปต่อยากลำบากเพราะว่า ในพื้นดิน แล้วก็การปลูกมันเหมือนกับมีข้อผิดพลาดในการปลูกครั้งแรก ตอนแรกที่เราปลูกมันก็ เราฝังดินมันควรจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า พออยู่ๆปุ๊บดิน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 โคลนมันถมมันมันก็เลย เกิด พอกเยอะเกินไปก็เลยถอนดีกว่า พวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะติดยอดแตกใบมามากพอสมควร แต่ว่ามันก็มีบ้างนะมันก็มีบ้างเนี่ยอาการกลับคืนมามีผลมีเมล็ดอะไรบ้างเยอะมาพอสมควรแหละแต่ว่า มันมันไม่มันไม่ มันไม่มันไม่ตรงตามเป้าที่เราต้องการว่าเออเราอยากจะเห็นภาพที่เราอยากจะเห็นอยากจะ อ่า ได้ได้รับการติดตามว่ามันจะโตเติบโตหรือก็งดงามแบบไหนนะ มันมันไม่เป็นอย่างที่คิดไว้นะก็เลยต้องถอนขึ้นมาแล้วถอนขึ้นมาก็จะกะว่าจะเตรียมใส่กระถางเนี่ยนะ สามกระถาง ในชุดแรกที่เตรียมใส่กระถางอ่ะแล้วก็จัดการเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คืองามโอเคเป็นไปได้ดีมันควบคุม ควบคุมน้ำได้ควบคุมน้ำควบคุมน้ำได้ควบคุมการแห้งของดินได้ ว่าไม่ให้แฉะเกินไป ไม่ให้น้ำเยอะเกินไป แล้วมันก็เจริญเติบโตได้ดี นี่ก็เช่นกัน ก็คิดว่าจะเอาขึ้นมาแล้วก็ควบคุมระบบน้ำระดับน้ำแล้วก็ความชื้นในดินให้ได้แล้วก็ให้เขาออกผลแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าตัวนี้ก็คือมดยอบหรือโมกูนะครับโมกูซึ่ง เป็น มดยอบในใน ในตำราอายุรเวทของอินเดียฝั่งปากีสถานและอินเดีย นะครับตัวนี้เจ๋งมากนะแล้วมีความหอมมากนะพิเศษเลยนะทั้งตัวนี้หอมทั้งต้นและใบ บอกเลยว่าหอมทั้งใบทั้งต้นแล้วก็